โอ้พระเจ้าเรียบร้อยเอากดกดโต สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยัดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่า อยากเล่นจู่ๆก็อยากเล่นขึ้นมาครับเส้าหลินซ็อกเกอร์ก็เลยจะเล่นให้ดูครับของค่าย พี จี ก็จากนี้ไปครับก็คงจะเป็น พี จี ยาวๆเลยฝากไว้ด้วยนะครับค่าย พี จี ฝากด้วยนะครับช่องนี้ต้องมาแล้ว <laughs> ฝากด้วยครับ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม อ่าก่อนจะเล่นนะครับอย่าลืมนะที่ผมบอกก็คือได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลิกซะ ประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะครับผมใต้คลิปมีลิงก์อยู่กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อุ้ยลืมอีกแล้วก่อนเริ่มเกมครับผม ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาร์ดปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรมเป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครสนใจช่องไหนใต้คลิปมีลิงก์อยู่ครับ ไปดูไปให้กำลังใจเป็น เอฟ ซี ได้ครับแต่เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ลุง มา เรามาเล่นกันครับเส้าหลิน เดี๋ยวเราจะสลับบิดนะ ดู อุ้ย แน่นอนว่าเราไม่กดออโต้ ไปครับ ไปครับ เอ้ย <laughs> ไปก่อน เรียบร้อย แล้วก็สลับเบิร์บผมชอบนะ สลับง่าย <laughs> บางเกมอ่ะมันสลับยาก ก็จะเหนื่อยๆใช่ป่ะ เนี่ยสลับง่ายสไตล์ผมอยู่แล้ว กดสลับไป กดไปกดไป ผมเชื่อว่าวันเนี้ยผมจะพาทุกคนแตกแน่นอน ค่อนข้างมั่นใจ เรียบร้อย อ้าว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  สงสัยต้องรอรอมันหมุนแล้วกัน ไม่กดเทอร์โบเอาเทอร์โบแล้วกัน ไม่เอาไม่เท่ เอ้ย ไปครับ อุ้ยอืมขาดไปนิดเดียวสกาเตอร์สกาเตอร์ อืม อุ้ยเกือบแล้ว โอ้ยแคสเตอร์สองอัน โอ้ อุ้ย ไม่ได้เหรอ อุ้ย อะไรวะ บางเกมอะครับ มันไม่ได้มีลายเยอะสักเท่าไหร่ เกมนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้มีลายเยอะ เพราะฉะนั้น มึง เหมือน <laughs> มึง เหมือนมันจะออก เฮ้ย ออกทุกแถวเลย แต่ลายมันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้ มาครับ scatter เป็นยังไงอ่ะ หมุนฟรีก็ต้องสิบสองค่ะ เนาะ ทำไมฉันสดสดสิ นี่แหละ สบายใจกว่า เฮ้ย แตกเร็วมาก ได้โบนัสเร็วมาก บ้าจริง โอ้สุดยอดจริง ไปครับ เริ่ม เริ่มเลย ไปแล้วครับ โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ยมิด เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอ้พระเจ้า โอ้โห เกือบอ่ะ โอ้ยยังไงวะ โอ้พระเจ้า เรียบร้อยเอากดกดโต สุดยอดครับ ดีใจ ดีใจไปแล้ว ดีใจไปแล้ว เพิ่มเพิ่มเพิ่มที่เหลือเอ๊ะไม่สนใจ โอ้อะไรแล้ว <laughs> โอ้พระเจ้า ก็เรียบร้อยครับก็ตามที่เราคุยกันครับ ก็เล่นได้ อะไรนะครับ เท่าไหร่นะกี่เท่านะ <laughs> ลืมลืมดีใจจนดีใจโทษโทษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคละ เยี่ยม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรียกว่าคลิปนี้เร็วมากครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยยังไงฝากติดตามด้วยนะช่องลุงเดี๋ยวลุงจะพาแตกเรียกว่า จะพาแตกแหละยังไงถ้ามากับลุง ไม่ต้องกลัวเลยยังไงแตกแน่นอนครับอย่าลืมนะใต้คลิปมีลิงก์อยู่ ชอบอันไหนกดอันนั้น ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ อยากให้กำลังใจลุงไหม ถ้าอยากให้กำลังใจลุงนะ กด subscribe ให้ลุงด้วยแค่นั้นแหละลุงขอแค่นี้โอเค งั้นไปแล้วครับสวัสดีครับ